คุณแม่ครับ ล่าสุดนี่ในหมู่บ้านในตำบลเราเนี่ยเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยประมาณกี่รายครับ
เดี๋ยวก็มัน20 รายแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ก็มี
อืม
ตายทุกวันเนี่ยไม่มีสาเหตุเด้อมันจะตายมันเที่ยวก็ตายไปเลย
อืม อืม
จนกลัวนะ
อ่า ใครก็กลัวแหละเนาะ
กลัวกลัวแล้ว ว่าผู้นั้นว่าเชียร์แล้วทีนี้500 600เชียร์แล้ว700มาแล้ว
อืม
มาแล้วตายอีกแล้ว
อ่า
มันเป็นอย่างนี้
และการที่เอาเสื้อแดงมากันผีแม่ม่ายเนี่ย ทำให้เราแบบสบายใจขึ้นใช่ไหมคุณแม่
ก็ สบายใจนิดหน่อยพอทุเลาว่าในนี้เราทำแล้วเราก็อุ่นใจ
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่ทำก็คือเหมือนว่าแล้วนะ
ครับ
กลัว
อืมช่วงไหนครับ
ก็ช่วงที่ว่าตายเยอะๆนี่แหละเนาะ
ช่วงที่ตายเยอะๆมันไม่ได้บางคนก็มาแต่สวนก็
อืม
ตาย
นอน
หลับไปเลย
ไปเลยไป
ไปเลยอืม
ไหลไปเลย มาจากทำงานอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ใช่ว่ามันจะ
ก็ผูกเปนอนเปก็หลับไปเลยอะไรเงี้ย
ตายเป็นช่วงนะบางครั้ง
มันมี
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นทุกวันแต่ปีนี้เดือนนี้นะเยอะเนาะ
ก็หมายว่า รวมแล้วมันก็เยอะอะเนาะครับเนาะรวม
ค่ะ
ศพละ100นั่น ครั้งเดียวนะ400 500
เดือนหนึ่งอะ
เจ็ดเดือนบ่มาถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนวะ
มาถึงเดือน
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเหรอครับคืออย่างนี้ครับพี่คืออยากทราบว่าไอ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ ที่สังเกตเห็นในหน้าบ้านเขาจะแขวนเสื้อสีแดงเนี่ยมันมีความหมายยังไงครับพี่
ความหมายก็คือว่าเขาเชื่อถือในหมู่บ้านนี้เขาเชื่อถือว่าคนน่ะในหมู่บ้านน่ะเสียชีวิตโดยไม่แบบไม่มีสาเหตุแบบบางทีก็ไหลตายไปอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยมีความเชื่อว่าเป็นผีแม่ม่ายมาเอา
อืม
ก็เลยแก้เคล็ดเอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้าน ให้ผีแม่ม่ายกลัว
อืม
ก็มีแค่นี้
ส่วนมากผู้เสียชีวิตในหมู่บ้านเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
โอ้
ผู้ชายจะเยอะกว่า
อืม คือพิธีการและประเพณีอย่างนี้ ใช้มานานหรือยังครับที่แขวนเสื้อ
นานแล้ว
นานแล้ว
ค่ะ
และมีผลัดเปลี่ยนใหม่ไหมมันเก่าไว้แล้วเปลี่ยนใหม่ไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ แขวนก็แขวนแล้วแขวนเลยค่ะ
ตัวเดิมนั่นเหรอครับ อืม
เอ๊ะในหนึ่งปีนี่มีช่วงเดือนไหนที่มีผู้เสียชีวิตบ่อยพี่
ทุกวันนี้มัน
มันพูดถึง
เสียทุกวัน
ปีนี้นะรู้สึกว่าจะเยอะนะเดือนนี้นะเยอะเลยปีนี้เดือนนี้นะจะเยอะ
โอ้ อืม
เดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับ
เลย ค่ะ เยอะเลย
โดยเฉลี่ยแต่ทุกปีเนี่ยที่ผ่านมาก็จะอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภา
ทุกปีเหรอมันก็แบบว่า เนาะความเชื่อถือน่ะบางทีก็ มันก็ไม่ใช่ว่านั่นหรอกปีหนึ่งอ่ะจะมีเยอะแบบผิดสังเกตอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
จ้ะแต่ละปีน่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เอาเสื้อแดงมาแขวน เพื่อ ตามประเพณี แล้วก็ได้ผลไหมครับที่เอาเสื้อมาแขวนหน้าบ้านได้ผลไหมมันลดลงไหมผู้เสียชีวิต
ก็ความเชื่อถือก็ ค่ะก็คิดก็ได้ผลนะเพราะว่าเราเชื่อถือด้านนี้
อืมอืม
มันก็ได้ผลอยู่
อืม
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตลดน้อยลงอะไร
น้อยลงค่ะ
ทีนี้ในทางเคยมีไหมครับว่าผู้เสียชีวิตในบ้านเราเนี่ยเคยไปหาหมอและหมอวินิจฉัยว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ทันได้ไปอ่ะ
ใจล้มเหลว
ไม่ทันได้ไปส่วนใหญ่หัวใจ
ถ้าสมมุติว่าไปถ้าเอาไปก็หมอก็วินิจฉัยว่าหัวใจล้มเหลว
ครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
ไม่ทราบสาเหตุครับ
ใจล้มเหลว
เป็นมานานยังครับหรือว่าเป็นตั้งแต่บรรพบุรุษไหมหรือว่าเพิ่งเป็น
ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะยาย
เออมันเป็น
สมัยก่อนอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นก็มี
เพราะว่ามันเป็นประเพณีไปแล้ว
ก็แก้ เคล็ดอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีความเชื่อถือด้านนี้ว่า
อ่า
แก้อย่างนี้ก็หายไปอะไรไปอะไรเงี้ยเบาลงอะไรเงี้ยลดลง
อ่า
ค่ะประมาณนั้นค่ะ